ยเฉพาะหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ของวัดเนี่ยเพิ่นมาเทื่อนึงแล้ว
เอา ตอนนี้ได้แม่กับมาฮอดแล้วมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ บ้านโพนทอง
มีญาติมีโยม
บ้านจังเหรอ พ่อบ้านจังขอพ่อเนี่ย บ้านจังก่อนเลยครับเนี่ย
ออกมาทอดเทียนศาสตร์ครับมาทอดศาสตร์จากบ้านน้องโก โกสุมพิสัยนะครับตำบลบ้านแพงนะครับวันนี้มาทอดศาสตร์ไทยก็วัดโพธิกรามอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด วัดโพธิกรามเป็นบ้านวัดของ พระเดชพระคุณหลวงพ่ออำเภอปทุมรัตน์นะครับหลวงพ่อพระครูโพธิวิรคุณ นะครับญาติโยมมานะครับร่วมถวายการต้อนรับทางพระคุณเจ้าทางบ้านแพงน้ำ
ครับ
นะครับ และในส่วนหนึ่งก็เป็นเครือญาติกันนะครับเป็นเครือญาติกัน โอ้ยคนประจำได้ก็พอแหลม พอแหลม พอแหลมจะได้นี่ เสียงดังฟังชัด
พี่น้องเห็นว่าประธานครับพี่น้องว่าแม่นเล่าอีหลีอยู่บ่เลยว่าซั่น
แม่นแหลมอีหลีเหรอแหลมทอง
แหลมทอง
แหลมทอง เขาเคยเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นมาแล้วมาพบของตัวจริง พอยังแหลมแล้วก็พยายามวัดตัวอยู่
เอา โอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับยายแหลมไม่ทันครับพี่น้องครับเมื่อกี้มา
นะครับ ไปกับแค่ตอนแล้วไปดู
ยายแหลมคิดการแข้งเลยครับพี่น้อง
แหลมทองการแพทย์
คนหลายครับส่วนมากก็จะเป็น บ้านแพงนี่นะครับพี่น้องครับ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านแพงบ้านน้องโกอันนี้ จาก น้องโกป่ะครับ พี่น้องจากบ้านน้องโกครับ
พี่น้องบ้านน้องโก มาจากคนเนี่ย ยกเพิ่งขึ้นมาพี่น้องบ้านน้องโก 1 2 3 4 5 ประมาณ142คน ออกอีหลีสลัด บางเถื่อมันมีเนี่ยภาคปากไปโอ้ยพวกเจ้าซื้อมาเลย เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่เป็นเลขตัวเดียวกัน เลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกัน
ให้เลขคนบอก
ว่าไปสลัดซื้อไปโลด
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ท่านนายกนะครับท่านนายก เป็นตำบลเทศบาล มีเก้าบ้านโดยท่านนายกเป็นสื่อนะครับที่บ้านนี้แหละ นะครับ พวกบ้านโพน้อยโพธิสวัสดิ์วัดโพธิกราม โพธิกรามครับ อันนี้วัดโพธิกรามวัดของเจ้าคณะอำเภอ นะครับ อาทิเสือไล่แม่แม่สุภาพ
อ้าวคือแต่งชุดสวยจะทำอะไรฟ้อนบอกเลยครับเนี่ย
เป็นเสือไล่ผ่าใช้ใน พวกใช้ชุดพวกกระพ้าวัฒนธรรมเป็นผ่าพม่าเนี่ย
ฮะ โอ้ร้องสารพัน
ของบ่ผ่าฝ่ายธรรมดานะครับ
ร้องที่นี่ป่ะ ครับผม ฟังพี่น้องกันฟังครับร้องสารพัน
สภาพ ของทางอำเภอต้อนรับนะครับโดยอาศัยบุญบารมีจากหลวงพ่ออำเภอนะครับ เอาพ่อแหลมกินนะกินตามสบายเลย ครับกินแน่กินจากเบิ้งกับของน้ำตลาดกินหลายก็พอดีก็เท่า
พี่น้องจากบ้านน้องโก
อันนี้ทีมงานสภาวธรรมอันนี้รองประธานสภาวธรรม
จากบ้านแพงครับสองหมู่บ้านมากนะครับ
อั
บ้านแพงหมู่
นนี้เป็นหมอลำการห้องกองฟ้า
14หมู่ 13 หมู่11 ครับหลายหมู่ครับ คุณแม่มาจากบ้านไหนนะครับเนี่ย
อยู่นี่
เอา
อยู่นี่เลยบอก
ละจ้า
ป้
จ้า
บ้านยังกันนะครับ
า
พ่อน้อย
พี่น้องจะไหนมา
บ้านโพน้อย
เป็นอย่างบุญดี
ตำบลโพนทอง
คนเฮานี่เป็นบุญจะได้พอกัน
ฮะ
ตำบลโพนทอง
นี่ เป็นบุญเนาะ
บ้าน
ตำบลโพนทองนะวะ
มีบุญจะได้พอกันนี่
ตำบลโพนสูง
ถ้าหมดบุญแล้วก็คือตายเนาะ
โพนสูง
โพน้อยตำบลโพนสูงอำเภอปทุมรัฐ
เขามาสร้างบุญไว้
ครับผม
เห็นหน้าเห็นตากัน
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ฮะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
แต่แม่สุภาพเนี่ยเป็นแม่ของท่าน
จ้า
ส่วนครับ
บอสโจนะครับ คนก็งดงามทั้งกายทั้งใจทั้งวาจา เอาแล้ว
โอ้ มาแพงม่วนซี่กันมากครับ
โอ้ ย ต่อซุปตามันนี่ว่ามึงซุปตาเด้อซุปตาแหลม
เอา
โอ้
มันไม่ไปขายของเนี่ย
ยจะถ่ายรูปไปด้วย
ไม่ไปขายของหมด
เอาแหลมไอ้ถ่ายรูปไปแล้วเอา ซุปตามันนี่ซุปตามากท่าน
เออ
นี่เนี่ยโอ้ยไปแล้วก็คือ
ว่า ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอก
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับซุปตา ซุปเปอร์สตาร์เรียกว่าซุปเปอร์สตาร์ อ๋อให้พอนางอยู่นี่บ่มันจะว่าไกลเคียงกันท่านนายก เอาเป็นว่านั่งน้ำเนี่ยมาเนี่ย
ไปสภาพพี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ก่อนจะเริ่มพิธีครับ
แต่
อืม
ธรรมดาเนาะ
อ๋อพอจะแหลมปาดาล่านะครับพี่น้อง
วันนี้ก็รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
อ่า เกียรติการขนาดพอจะแหลม
บ้านแพงนะครับก็ให้เกียรติมา ทีมงานเป็นบุญได้ท่านนายกบุญสืบนี่ก็ ถือว่าเป็นผอ.นะครับเป็นผู้เก่านะละเกษียณมาแล้วก็จะพัฒนาบ้านเมืองเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เอาป่ะ เอาสาสองมือเป็นม่วงหมดเลยครับผม
โอ้มันนี่ซุปเปอร์ตา ทนเอาเด้อเอาเด้อ ทนเอานี่ละบ้านเฮา
มาทางหน้าก็ได้นะครับย่างมาข้างหน้าเก้าอี้เพิ่นจัดไว้ทางหน้าก็ได้ครับมาทางปีก็ได้
เอาท่านนายกนั่งขนาดพ่อแหลมเลยซุปเปอร์ตา
โอ้ อันนี้จะเป็นประเพณีทอดเทียนโฮม
เอาน้ำสามาเหมือนเลย
เพื่อสมทบทุนการศึกษาคณะสงฆ์อำเภอปทุมรัฐครับพี่น้องครับ
รถสาดเพิ่นมาแม่สุภาพว่ารถสาดเหลืออีกสองคันเนาะ
จัดพิธี บุญใหญ่ครับพี่น้องโอ้ไม่ธรรมดาครับนี่พิธีทหาร
พอดีขั้นหลังนี่
โอ้
เรียนน้ำต้นขั้นหน้า
คุ้มเครื่องเสียงไม่ธรรมดาพี่น้องครับ
ขั้นหน้าเรียนออกก่อนก็เลยว่าทะเลาะกันอยู่
พระอาจารย์คุ้มเครื่องเสียงเองเลย
เลยว่าท่านมา
ว้าคือแน่นอนเนี่ยว่าเนี่ย
บ่ทันเหมือนกัน
เครื่องเสียงวัดครับนะครับ
รถบัสจังสี่นี้จะขั้นเนี่ย
โอ้ไม่ธรรมดามีเครื่องเสียงวัด
คันเดียว
อลังการงานสร้างครับ
เหลือ รถสาดอีกสามคัน
นี่ก็จะเป็นโรงครัวครับ
พอดีท่านนายกนะครับองค์การมหาส่วนตำบลบ้านแพงโพสูงกมาน้ำ
เจ้าหน้าก็พ่อกับฉันเพศนะครับพี่น้อง คือคืนครับในครัวทาง
นะครับขอขอบคุณท่านนายกเด้อ
บ้านโพสูง
ชีวิตเขากับคล้ายๆกันเนี่ย
โพสูงหรือโพน้อย
บ้านแพงตะกี้กับไปอยู่บ้านแพงเนี่ยไปกินต้มปลาไปกินหนึ่งปลา
บ้านโพน้อย ฮะ ฮะ
เนี่ย
นี่แหละแฟนสาวน้อย
โอ้โพสี
ตอนตะวันผมไปว่าทิศทางทาง
โพน้อยโพสีสวัสดิ์
โพสี
ทิศทางไม่พัฒนาขึ้น
ตำบลโพนสูง
นะครับ
ค่ะ
อำเภอปทุมรัตน์เนาะจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เป็นงานบุญแล้วล่ะเขาได้มาแล้วก็ทำบุญ
จวดจวด
แจ้งให้พี่น้องทราบเด้อ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่ออำเภอ
นี่ครับ
นะครับหลวงพ่อพระโพธิวีรคุณเนี่ย
พระอาจารย์ชันเพศครับนะครับ
นะครับ
โอ้กับเขากับน้ำหลาย
วัดโพธิ์กะล่าง
มีแผนกแม่ครัวเฝ้าย่างดีครับแมงวันหลายครับนะครับ
เรียกว่าวัดโพธิกะล่าง อยู่ตำบลโพสูง้
โอ อลังการครับพี่น้องจวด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 
โพนสูง อำเภอปทุมรัตน์มีอยู่8ตำบล มีเก้าอบท บอกว่าขับรอรถคันนี้
อืม
หลวงพ่อของกันเดียวรถเข้ามาปากทาง แล้วหลงทางแล้วมาสามเที่ยวแล้วหลง
หลวงพ่อหลวง คนศาสตร์ได้แต่คนศาสตร์
รถศาสตร์กันเลยไปขั้นหนึ่งเนาะน้ำโทษน้ำกันนี่ แต่ว่าเป็นอย่างดอกเพราะว่ามันนี่ห่อเขาตะบุญ
อ่า ไม่ธรรมดาพี่น้อง
ต้อนรับพี่น้องเข้า
ออกจอโปรเจคเตอร์ไปได้ไม่ธรรมดาเลยโอ้โห
โกสุมพิสัยทั้ง
ไม่จากจอครับเนี่ย
ตำบลบ้านแพงซื่อๆบ่ได้
มีสองจอให้
มี
สองจ
มีไ
งาน
อวะ
ฟสอง
กิจกรรมอย่างอื่น
โอ้ท่านสมัยอลังการเนาะ
กับว่าต้องฝากเพราะว่ากับ
บางทีมันมีหกเวลาขัน
บ่
มาหอดกับกินน้ำกิน
ประชุมยัง
ของหมู่บ้านหรือของวัดเนี่ย
ทาแล้วก็
ของวัดครับ
ของวัดเลยโอ้
ประกอบพิธีก่อนเพิ่นสันเพี้ยนตาแดด
มันมีศูนย์ ICT อยู่นี่
โอ
กับว่าเป็นอย่างไรมื้อนี้
้
คนก็เรียนมาเรียน
สันเพี้ยนกัน
ICT ก็มาเรียนอยู่นี่
เหลืออีก 5 นาทีสิฮอดเที่ยงกับ
พวกมาเฮ็ด
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
ว่าเป็นหยัง
งานเฮ็ดหยังก็มาเฮ็ดนี่ละ
ว่าแต่ยังลุก
ครับผม
นางสันไปเลยมัดมือห้ามลุก
เฮ็ดพญาได้ต้นจบปริญญาเอกปริญญาโทอยู่นี่เนี่ย
เขาวินัยพาเพิ่น
โอ้ เอา
เวลาฉันแต่ว่าก็ต้องเขาไปนั่งผ้าเขาก่อน เที่ยง กะรอหลวงพ่อจะเข้าเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์กับพระว่านเพิ่น ตั้งใจเมื่อวันที่7เราแวะมาหา บอกว่าสิมาถอดศาสตร์เด้อกันแม่นั่งก็เอาทุกคนไปบอกเพิ่น
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับเด้อจะไปติดตามช่องแม่สุภาพ
ว่าทาง วัดโพธิการามเพิ่น ใช้ศาสตร์
ครัวลำเพลินครับพี่น้องครับ
ในการ
วันนี้มาทำบุญนะพี่น้องเด้อร่วมทำบุญร่วมกันครับเดี๋ยวสุดท้ายทอดแต่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ
ต้อนรับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ ต้อนรับพี่น้องเมื่ออำเภอ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ในการจัดกิจกรรม